โซนนี้คือ องค์มะม่วงค่ะ เนี่ย ต้นมะม่วง ใหญ่มากค่ะ สูงนู่น มีหลายสายพันธุ์นะคะ มะม่วง จะเป็นแถวเลยค่ะ มาชมกันค่ะ นี่ค่ะ นกกาบิน เข้าไปอยู่ในร่มมะม่วงดีกว่าจะได้เย็น นี่ค่ะ ไม่กลัวเราเลย โอ้ยยุงมียุงด้วย นู่นบินไปแล้วบินไปแล้ว ตรงโน้น นู่นเยอะเลยค่ะนก กาบินเต็มเลยค่ะโซนนี้ ตรงที่คุณยายนั่งอยู่นี่ค่ะ คือโซนองค์ มะม่วงนะคะ มีหลากหลายสายพันธุ์ค่ะ หลากหลายสายพันธุ์นะคะ นกกาเต็มไปหมดเพราะว่ามันต้นไม้ใหญ่ค่ะ คุณยายนั่งอยู่ในร่ม ร่มไม้ใหญ่ แล้วก็เก็บภาพข้างๆด้านข้างให้ดูด้วยค่ะ นู่นคุณยายจะเดินกลับไปทางโน้นเลยค่ะ ไม่มาแล้วไอ้ฝน หยุดแล้วแหละค่ะ คุณยายพาเดินมาดูตรงนี้นะคะ กาเต็มไปหมดเลย โอ้ ตรงนี้คือที่ให้อาหารเขา โอ้โห มีหน้าล่ะ เต็มเลยค่ะ มีคนเอาอาหารมาให้เขาตรงนี้นี่เอง ยายก็ว่าอยู่ที่คุณยายนั่งอยู่ทำไมมีกาเยอะจัง ทั้งกระรอก เนี่ยค่ะ ทั้งกระรอกทั้งนกทั้งกา เต็มไปหมดเนี่ย เนี่ยค่ะ คุณยายพาเดินมาดูค่ะ บินว่อนเลยค่ะ